1วิธีเสกเงินที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไป ตลอดกาล สวัสดียามเย็นครับคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีแล้วก็ FC coachwanchai ที่รักยิ่งครับในเย็นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันถึงพิธีกรรมเสกที่ดีที่สุดในโลกจริงๆใครที่อยากได้เทคนิคนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันมาทำด้วยกันผมบอกคุณเลยว่าคุณจะสามารถ manifest money ได้จริงๆมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ เราเคยพูดกันมาแล้วนะครับว่าคุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าให้รักษา ความดีนะครับเหมือนกับเกลือ รักษาความเค็ม คุณเคยสงสัยไหมครับว่า น้ำธรรมดาธรรมดาที่ใส่เกลือลงไปที่ภาษาไทยเราเรียกว่าน้ำเกลือนะครับ salt water ครับน้ำเกลือนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์นะครับหลายๆอารยธรรมได้ใช้นะครับในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเวลาหลายพันปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคที่เรามี สายน้ำเกลือนะครับมันถูกใช้มายาวนานมากเพราะว่าเกลือนั้นมันเก่งมากในการรักษาคุณสมบัติของตัวมันเองฉะนั้นมันจึงมีความสามารถนะครับในการที่จะคลิ้นนะครับล้างใจของคุณนะครับให้นะครับหมดไปจากความขาดแคลนความกลัวความวิตกกังวลหรือความเชื่อในข้อจำกัดใดๆนะครับมันจะทำการทำความสะอาดเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้นะครับมันต้องการนะครับแก้วน้ำใสๆนะครับจะดีกว่านะครับแก้วน้ำทึบๆพยายามใช้แก้วน้ำใสๆไว้นะครับแล้วก็ใส่น้ำนะครับที่ดื่มได้นะครับไม่แนะนำเป็นน้ำประปานะครับเพราะว่ามันมีคลอรีนเยอะเกินไปนะครับแนะนำน้ำบริสุทธิ์ที่คุณดื่มได้อย่างมั่นใจใส่น้ำลงไปแบบนี้คราวนี้ ถัดไปนะครับคุณต้องการนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนี่คือนะครับ sea salt นะครับ sea salt เนี่ยจะเป็นเกลือทะเลจริงๆมันไม่มีไอโอดีนผสมอยู่นะครับจากการปรุงแต่งของมนุษย์มันเป็น เขาเรียกว่าเกลือธรรมชาตินะครับขาวๆแบบนี้หรือนะครับคุณอาจจะใช้นะครับเกลือฮิมาลายันนะครับที่เป็นสีชมพูนะครับอันนี้ก็เป็นเกลือธรรมชาติจากแผ่นดินเลยนะครับไม่มีอะไรเจือปนเลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าตอนนี้นะครับผมจะโชว์ให้คุณเห็นนะครับว่าเราก็จะนะครับตักเกลือนะครับเป็นฮิมาลายันนี่นะครับลงไปนะครับ1ช้อนนะครับ2ช้อน3ช้อนผมใส่ไปแล้วนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับนี่ออกแป๊บนึงเดี๋ยวขอคืนนะครับ คุณคงจะเห็นชัดขึ้นแล้วนะครับว่าผมได้เติมนะครับเกลือนะครับฮิมาลายันลงไปนะครับซึ่งจริงๆคุณสามารถใช้เป็นเกลือทะเลได้ คราวนี้พอเติมไปแล้วนะครับทิ้งไว้อย่างนั้นสักครู่นะครับ คุณต้องการนะครับกระดาษใบหนึ่งนะครับที่เขียนชื่อและนามสกุลของคุณนะครับในกระดาษใบนี้นะครับผมเขียนความปรารถนานะครับว่าเงินเพิ่มนะครับอีก 100,000 บาทนะครับเขียนไปนะครับว่า 100,000 บาท extra นะครับโอเค อย่างนี้ได้นะครับผมเขียนชื่อและนามสกุลแล้วนะครับพิธีกรรมนะครับจุ่มชื่อของคุณลงไปในน้ำเกลือเนี่ยนะครับจะสามารถนะครับสลายแรงต่อต้านในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับสลายข้อจำกัดหรือความคิดในความขาดแคลนเพราะฉะนั้นคุณต้องการกระดาษที่เขียนชื่อนามสกุลและความปรารถนานะครับจะเป็นรถ บ้านคนรักสุขภาพ งานแต่ในตอนนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเอาเขียนนี่คือ 100,000 บาท extra นะครับเงินเพิ่มพิเศษอีก 100,000 บาทจากนั้นนะครับคุณมีหน้าที่นะครับที่จะต้องคนนะครับอันนี้นะครับคนให้เกิดน้ำเกลือนะครับคนไปประมาณ2นาทีนะครับคนไปเรื่อยๆ2นาทีด้วยความตั้งใจของคุณนะครับว่า คุณกำลังมีเจตนาที่จะสร้างน้ำเกลือศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะครับที่จะชำระร้างนะครับชำระร้างคุณจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้เกลือละลายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่น้ำอันนี้นะครับเป็นน้ำที่คุณจะไม่ดื่มนะครับแม้ว่าปกติจะเป็นน้ำที่สะอาดมากจนคุณดื่มได้แต่ตอนนี้เขาเป็นน้ำเกลือนะครับแทบจะละลายหมดแล้วนะครับคุณอาจจะใช้เวลาในการคน 2-3 นาทีนะครับถ้าผมอยู่คนเดียวผมจะไม่ได้พูดผมจะเงียบในการตั้งสมาธินะครับโอเคนี่ผมขอสมมุตินะครับตีต่างว่าผมได้คนไปแล้วนะครับ2นาทีนะครับคุณจะสังเกตนะครับว่าถ้าเป็นเกลือสีขาวเนี่ยน้ำก็จะเปลี่ยนสีน้อยแต่นี่จะเป็นน้ำที่เปลี่ยนสีเป็นชมพูมากขึ้นจากนั้นนะครับคุณจะต้องนะครับหยิบกระดาษที่มีชื่อและนามสกุลและความปรารถนาคุณ1อันนะครับเขียนสั้นๆก็พอนะครับแล้วนะครับอย่างตั้งใจนะครับโอเคนะครับจุ่มนะครับชื่อของคุณนะครับและความปรารถนาครับลงไปนะครับในน้ำเกลือครับแล้วแช่ไว้อย่างนั้นนะครับแช่ไว้อย่างนี้เลยครับคุณสามารถนะครับวางเอาไว้ที่โต๊ะอาหารโต๊ะรับแขกที่บ้านของคุณได้ นะครับหรือที่ไหนก็ได้นะครับที่คุณจะวางไว้นะครับเป็นเวลานะครับ5วันครับทุกคนจดหน่อยนะครับวางไว้5วันแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็น พิธีนะครับที่เมื่อคุณทำแล้วคุณจะประหลาดใจมากว่า energy frequency vibration ของคุณนั้นเปลี่ยนอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับไม่เชื่อตอนนี้ได้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับทดลองทำคล้ายๆเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ดูก็ได้นะครับว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับคุณเชื่อไหมว่าพิธีกรรมง่ายๆอันนี้นะครับมันเป็นสัญลักษณ์ที่กำลังสื่อสารไปที่จิตใต้สำนึกของคุณนะครับในการที่จะบอกว่า เราจะสลายนะครับความเป็นลบ ความขาดแคลนแล้วก็ความเชื่อในข้อจำกัดและเราจะร่วมมือกันนะครับทั้งตัวคุณและจักรวาลนะครับในการที่จะเสกความปรารถนาให้เป็นจริงคุณสามารถนะครับวางเอาไว้5วันได้เลยนะครับ5วันได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำยังไงต่อไปนะครับสำหรับเมื่อวางเอาไว้แล้วนะครับ5วัน คราวนี้ เรามาต่อกันถึงคาถานะครับคาถานิดนึงนะครับให้คุณนะครับมันนะครับที่จะนะครับมีคำภาวนานะครับอยู่แค่คำเดียวครับอยู่แค่คำเดียวอยากทราบไหมครับเตรียมจดเลยนะครับขอบคุณมากเงินมาถึงแล้วให้คุณภาวนาคำนี้นะครับใน5วันข้างหน้านี้นะครับขอบคุณมากเงินมาถึงแล้วขอบคุณมากเงินมาถึงแล้วเป็นคำติดปากของคุณนะครับ ขอบคุณมากเงินมาถึงแล้วขอบคุณมากเงินมาถึงแล้ว จดด้วยก่อนนะครับนี่คือคาถาใน5วันของคุณครับคราวนี้ เมื่อคุณทำครบ5วันนะครับคุณมี2ทางเลือกครับคุณมี2ทางเลือกทางเลือกที่1พร้อมไหมครับพร้อมสำหรับทางเลือกไหมครับทางเลือกที่1ก็คือถ้าคุณเสกเงินก้อนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น 10,000 20,000 50,000 100,000 300,000 ผมไม่ทราบว่าคุณเขียนลงไปเท่าไหร่นะครับหรือคุณอาจจะเขียนสนุกสนุกแค่ 8,000 บาทจำไว้นะครับว่าผมบอกให้คุณตั้งเอาไว้5วันนะครับแต่ถ้าเกิดการเสกก่อน5วันเช่นพรุ่งนี้เสกเลยหรืออีก2วันต่อมาเสกเลยเสกเลยนะครับหรือ3วันเสกหรือ4วันเสกกี่วันก็ได้แต่ยังไม่เกิน5วันนะครับ1ถึง5วันนะครับถ้ามันเกิดขึ้นนะครับก่อนครบ5วันให้คุณนะครับหยิบกระดาษชื่อของคุณนะครับขึ้นมานะครับแล้วฉีกให้เป็นรอยขาดนะครับแล้วนำไปทิ้งขยะได้และนำน้ำทั้งหมดนี้นะครับไปทิ้งนะครับที่ซิงค์อ่างล้างหน้าได้แล้วเริ่มต้นนะครับเขียนกระดาษใบใหม่เพื่อขอพร5วันถัดไปแต่ถ้า5วันนะครับ5วันยังไม่ได้นะครับคุณจะต้องดึงกระดาษขึ้นมานะครับฉีกทิ้งทิ้งขยะเทน้ำทิ้งในซิงค์และเริ่มต้นทำใหม่กับข้อความเดิมนะครับต่อไปอีก5วันแต่ปกติแล้วนะครับมันมักจะเกิดก่อน5วันเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้ฉีกกระดาษทิ้งได้ทิ้งน้ำเกลือและเริ่มต้นทำพิธีกรรมนะครับขอความปรารถนาใหม่เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็คือขอกันอย่างสนุกสนานไปเลยครับ